สวัสดีครับกับผม KSGAMER นะฮะ นี่กับอยู่ในเกม raycity กันต่อนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รถ veloce ไนน์ นะฮะ ที่หลายๆคนถามว่าพี่พี่ซื้อหรือพี่ทำ quest ผมบอกเลยว่าผมซื้อนะครับ ผมจะไปดูราคาใน Cash Shop ให้นะฮะว่าคันนี้มันราคาเท่าไหร่ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย นี่สำหรับใครที่งงนะว่าจะซื้อราคาสอง สามร้อยยี่สิบเก้า บาทยังไง ก็คือกดอันแรกเอ้าสองร้อยยี่สิบเก้าอ๋อสามร้อยยี่สิบเก้านี่ฮะ รถคันนี้ครับผม Veloce ไนน์ Veloce ไนน์ อย่างที่ Siri เขาได้อ่านนะครับ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า veloce ไนน์ ก็ได้ฮะ คันนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งแบบถอดทุกอย่างดูนะครับ ว่าเวลหนึ่งร้อยห้าสิบรถคันนี้เขาวิ่งเท่าไหร่นะ กับใส่เซ็ตที่ผมใส่ว่ามันวิ่งเท่าไหร่ โอเค ฟืบ เราจะถอดทุกอย่างทิ้งนะครับ ชุดแต่ง ผมใส่เซ็ตคนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีหนึ่ง ไม่ใช่ถอดทุกอย่างทิ้งดิ ถอดทุกอย่างเฉยๆ จะทิ้งทำไมเนาะ แต่ผมบอกก่อนนะว่ารถผมบวกเจ็ดนะฮะ เรทเจ็ดสิบหก Max อาร์ พี เอ็ม หกสิบสี่ นะครับ โอเค รถเปล่าแล้วสีชม เอ้ย สีม่วง สีชมพูเฉย นี่ฮะ รถเปล่าที่เราได้มาครั้งแรก อ่ะ จะลอง ลองลบ buff ก่อน เอายกเลิกไม่ได้ งั้นก็ช่างมัน ถือว่ากด buff buff บวกหนึ่งร้อยแปดสิบ อาร์ พี เอ็ม กับ torque หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ถ้าหักลบ buff ก็ buff ความเร็วอะลบไปประมาณห้า วิ่ง สองร้อยห้าสิบสี่ สองห้าสี่ ถ้าเราไม่มี buff อาร์ พี เอ็ม ใช่ ก็จะเหลือประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า ประมาณนี้ สองร้อยสี่สิบเก้า ต่อไปผมจะลองใส่ชุดแต่งก่อนนะ ชุดแต่ง veloce ไนน์ บวกนะครับ เป็นเซ็ตคนนะฮะ บวก torque ห้าสิบ Boost Power สามสิบห้า เอส พี ยี่สิบ Max อาร์ พี เอ็ม ยี่สิบ แล้วก็ Boost Overdrive ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะพาไปชมก่อนว่าชุดแต่งมันราคาเท่าไหร่นะ ในตลาดนะ เพราะว่าชุดแต่งมันสามารถบิงโกได้ ที่ผมเคยสอนไปคลิปก่อนหน้านี้นะ สปอยเลอร์หน้า สี่ล้านสาม สปอยเลอร์หลัง สี่ล้าน ฝากระโปรง สองล้าน กระจังหน้าไม่มีนะคันนี้ ไฟหน้าล้านห้า ไฟท้าย สองล้านสาม สเกิร์ตล้านเก้า wing สามล้านสอง แล้วก็หลังคาล้านเก้า ผมจะรวมรวมก็แปด สิบ สิบบวกสิบ สิบสาม สิบสี่ไป สิบห้า สิบหก สิบเก้า ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านนะ ปัดเศษ ปัดอะไรนะ ยี่สิบสอง เอ็ม แล้วก็ประทุน ประทุน veloce ไนน์ ในตลาดเขาขายกัน ไม่มีนะฮะ หรือจะเติมเองก็ได้นะ เก้าสิบแปด บาท แต่ถ้าตลาดขายก็จะประมาณ เก้า ล้าน ไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้ก็แนะนำว่าไม่ซื้อดีกว่า โอเค ผมจะลองใส่เซตคนดูนะ นี่คือครบยัง ขาดวิง โอเค เซตคนเราใส่ครบแล้วนะครับ เราก็จะลองเหยียบกันดูเลย สองร้อยเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยหกสิบ มากกว่าเมื่อกี้หก โอ้แค่หกเองเนาะ นึกว่าจะแบบจะเยอะนะ จริงๆแค่หก ต่อไปเราจะลองใส่เครื่องกับเกียร์ แต่งสองนี่ใส่ไปเลยนะไม่เป็นไร เซตแมวนี้ ที่หลังสุดเลย ต่อไปเราใส่เครื่องนะครับ เครื่องที่ผมใส่นะครับเป็น torque ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Boost Overdrive แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Max อาร์ พี เอ็ม หกร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็บวกแค่ torque นะครับ ไม่ใช่ขั้นสุดนะเป็นขั้นกลาง แล้วก็เกียร์ เกียร์เจ็ด แล้วก็ Boost Z Rare Booster นะครับ บวก Boost Power สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Boost Overdrive สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไปลอง โอ้ วิ่ง สามร้อยสิบ ถ้าเราถอดเครื่องล่ะ ใส่แค่เซ็ต ถอดเครื่องกับ ท่อแล้วกัน ก็วิ่งมา สองร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะ ใส่แค่เซตเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ โอเค ต่อไปเราใส่เซตแมว ใส่เซตแมวก็บวกอะไรไม่ค่อยเยอะฮะ ผมแค่เพิ่มมันหนึ่ง โอเค เป็นเนี่ย สามร้อยสิบเอ็ด โอเคครับ ผมจะไปรีวิวโดยการที่ผมจะไปวิ่งมโยซอนให้ดูรอบหนึ่งนะ ผมจะบอกว่ามันดียังไงฮะ การควบคุมการอะไรอย่างเงี้ย มันดีไหมอะไรประมาณเนี้ย ไปให้เราไปถึงมโยซอน โอเค เรามาถึงมโยซอนแล้วนะฮะ ผมขอบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดมันแหลกอะแปลว่าโปรแกรมอัดมันไม่ดีนะครับ ถึงได้แหลก อาจจะกระตุกนิดหน่อย แต่ผมก็จะลองมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันดีไหม โอเคไป เรากดบัฟด้วยนะ เรา ไม่ได้เอาออก ก็การควบคุมมันอะถือว่าดีนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมติดตรงที่แบบเลี้ยวซ้ายขวาเงี้ย มันหนักไปหน่อยเห็นปะ ผมกดค้างนานแล้วนะ ก่อนมันจะแบบจะเลี้ยวไปให้ แล้วก็แบบเวลาคนถามว่าพี่ครับเวลากระโดดเก็บ skill อะเก็บแบบเก็บรถเฉี่ยวอะทำยังไง เรากระโดดนะครับ แล้วก็กด shift แล้วก็เลี้ยว กด shift เลี้ยวเงี้ย มันจะเก็บ skill มันจะแบบเขาเรียกอะไร กวาด กวาด skill แล้วก็เก็บ เนี่ย กระโดด shift shift เลี้ยว มันจะเป็นการกวาด skill อะ ถ้า lag นิดหน่อยผมขอโทษนะ โปรแกรมอัดมันไม่ค่อยดีอ่ะ ผมจะเปลี่ยนอยู่ โอเค กวาดไปเงี้ย ไปไป ลองวิ่งดูขำๆ รอบหนึ่ง ความเร็วก็ประมาณเมื่อกี้นะฮะ ความสวยงามนี่ผมบอกเลยว่า เอาไปเก้าเต็มสิบเลย ผมหักหนึ่งคือ ช่วง ช่วงตัวมันสั้นเกิน ผมไม่ชอบช่วงมันสั้นๆ มันดูแบบน่ารักเกินไป ถ้าถามว่าความน่ารักอะเอาไปเท่าไหร่ เอาไปสิบเต็มสิบเลยนะความน่ารัก แต่ถ้าความสวยความเท่อะเอาไปเก้าพอผมให้เก้า แต่เป็นรถที่หลายๆคนชอบนะ โอเค ฟึบ ลองวิ่งดูเนี่ยพอเรากระโดดเราก็เฉี่ยวปุ๊บแล้วก็กวาด กวาดไปมันทำให้เราเก็บ skill เก็บ combo ได้ง่ายขึ้นนะ เนี่ยกวาด ไปลองวิ่งไปเรื่อย แต่ผมติดอย่างนี้ก็คือเวลามันเลี้ยวปกติมันเลี้ยวยากมันต้อง drift อย่างเดียวใช้การกวาดแบบที่ผมกวาดเมื่อกี้ เลี้ยวปกติเลี้ยวยากมากคันนี้มันแบบมันแข็งอะ ก็คือเกมนี้มันก็ไม่ได้เหมาะกับเลี้ยวปกติอยู่แล้วนะ มันก็เหมาะกับการใช้ skill ไปด้วยวิ่งไปด้วยเก็บ combo แต่ถ้าอัตราเร่งอะไรพวกนี้ก็ดีนะ แต่จริงๆเราใส่เกียร์เจ็ดด้วยมันก็บวกความเร็วแค่หนึ่งเอง เอ้ย ถ้าถอดเกียร์ถอดเกียร์มันจะ boost ไวกว่า แต่จริงๆถ้าถอดเกียร์ความเร็วน่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ด แต่แค่นี้ก็โหดแล้วสามร้อยสิบสองเนี่ย ใช้ได้แหละ แต่ถ้าเราไม่กด buff อะความเร็วจะหายไปประมาณห้า กวาดไปปุ๊บ กระโดดเก็บ combo กระโดดสองจังหวะเนี่ยเราพยายามดูว่ามันพ้นไหมเวลาเรากระโดดเก็บ combo อะไรเงี้ย แล้วก็พยายามกระโดดแล้วก็กด shift เงี้ย shift ไปมาเงี้ยมีประโยชน์มากเลยนะ กด shift drift อะกลางอากาศอะไรเงี้ย มันยังไม่มีมันยังไม่มี skill ไว้นี่ไงเขาเรียกอะไร skill skill แซด เอ็กซ์ กลางอากาศมันยังไม่มา ตอนนี้มันมีแค่ drift กลางอากาศ เออ drift กลางอากาศเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมบอกให้ ถ้าใครแบบใช้เซียนๆอ่ะมันมัน shift มัน shift เก็บ combo ได้ดีดีดีจริงๆ เห็นปะ ทำให้เราแบบไม่เข้าพุ่มไม้ด้วย เราสามารถควบคุมได้ easy แล้วถ้าเรามี แซด เอ็กซ์ กลางอากาศนะโหสบาย ขับชาตินี้ยังไงก็ไม่ชน นอกจากมานาหมด <laughs> นี่คือเรื่องจริง นี่ปึ๊บปึ๊บ easy เห็นปะ แค่นี้แล้วก็ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นละ กระโดดแล้วกด shift ตามไปอุ้ย เมื่อกี้ไม่นับนะเมื่อกี้กดกดมันไม่มีตัวไหนที่กดพุ่งลงข้างล่าง <laughs> เราจะได้หลอดเขียวป่ะทุกคนว่าไง เรามีสิทธิ์ได้หลอดเขียวอยู่ไหม ผมก็เก่งเหมือนกันนะว่าไป หลงตัวเองที่สุดในโลกไปเลย ไม่ได้หลอดเขียวทุกคนไม่เป็นไร เรามารีวิวให้ดูว่าการขับคันนี้มันเป็นยังไงก็พอนะโอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับ veloce ไนน์ ถ้าถามว่าชุดแต่งหาจากไหนนะครับผมจะลองบิงโชว์ให้ดูหนึ่งแผ่นนะเข้าไปที่ตลาดนะครับใบบิงโกเราพิมพ์ไปว่าชื่อเซตเลย แล้วก็ซื้อมาใบหนึ่งเราจะมาคิดต้นทุนแล้วก็กำไรด้วยนะเราจะซื้อใบมาแล้ว หกหมื่นห้าพัน ใช่ปะ เราจำเป็นก็คือไข่มุกเขาบอกว่าสี่แถวขึ้นไปถึงจะบิงเราก็ไปซื้อไข่มุกก่อนไข่มุกสองกล่องประมาณ สามแสน รวมกับใบบิงโกก็ ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ใช้ไปเลย ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็ไปเอาชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป vlog แล้วก็ไปที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ อ่าแล้วก็ซื้อซื้ออย่างละ สาม ชิ้นก็ได้ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่แล้วก็ไปชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ต่อ โอ้ชิ้นที่สี่แพงอ่ะ ก็ราคาก็โอเคอยู่ ชิ้นที่ห้าถูกสุดซื้อมาห้าชิ้นเลย โอเค แล้วเราเวลาเราจะบิงโกให้เร็วอ่ะ เราจะกดปุ๊บ เรากด B เอ้ยกดไปอย่างนี้ก็ได้ เราจะกด พี จี อ่ะที่มันเป็นข้างตัว N อ่ะ ลบกับบวกอ่ะ กดขึ้นลงเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนเห็นปะ แล้วก็บิงอย่างรวดเร็วไป ประมาณนี้มันเป็นสูตรการบิงโก เพราะว่ามันให้บิงสี่แถวอะยังไงแถวเดียวเราก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว ต่อไปเราจะซื้อชิ้นที่ถูกๆนะ ก็มีชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่ชิ้นที่สองก็ถูก ไปซื้อชิ้นที่สอง ซื้อชิ้นที่สองแค่บาทเดียวไม่ใช่ นั่นมันโปรโมชั่น เล่นมุกไปเรื่อยอะช่องเนี้ย ต่อไปซื้อชิ้นที่สามแล้วกันนะ ชิ้นที่สามนี่ถูกกว่าสี่ ชิ้นหนึ่ง อ่าบิงละ ปุ๊บได้ฝากระโปรงมา คือมันจะสุ่มอะว่ามันจะได้ชิ้นไหนนะ มันไม่ใช่ว่าล็อกว่าจะได้อะไร มันจะสุ่มมา เปอร์เซ็นต์เท่ากัน ผมจะลองคิดวิเคราะห์นะ เมื่อกี้ผมใช้เงินเท่าไหร่นะ ตีไปชิ้นละแสนห้านะ กับใบบิงโกบวกอันนี้ก็ประมาณสามแสนห้าเรานับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ใช้ไปยี่สิบชิ้นแสนห้าเป็นสามล้าน บวกกับอันนี้หนึ่งชิ้นเป็นสามล้านห้า ใช้ไปสามล้านห้าเราจะไปดูความคุ้มทุนกัน ฝากระโปรงสี่ล้าน เอ้ย สปอยเลอร์หน้าสี่ล้าน ถ้าเราได้เนี่ยคุ้ม ได้สปอยหลังก็คุ้ม ฝากระโปรงถือว่าเจ๊ง เราลงทุนไปสามล้านห้าได้สองล้านหนึ่งหายไปล้านห้า ไฟหน้านี่เจ๊งหนักเลย ไฟท้ายก็โอเค ไม่เจ๊งอยู่ดี สเกิร์ตก็เจ๊ง wing ก็เท่าทุน หลังคาก็เจ๊ง คุ้มสุดคือสปอยเลอร์หลังกับสปอยเลอร์หน้านะฮะ โอเค คลิปนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ ชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามกันไว้นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ ตอนนี้ช่องเรานะครับมีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ทุกคนสามารถสมัครได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถกดแล้วก็สมัครได้นะฮะ ราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะ จะได้เป็นชื่อสีเขียวเวลาคอมเมนต์หรือเวลาดูไลฟ์สดนะฮะ งั้นวันนี้ผมไปละสวัสดีครับ บาย